ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
ฝึกมองข้อเสียของตนเองบ้าง คนเรามองเห็นคนอื่นมากกว่าเห็นตนเอง จึงเป็นเหตุทำให้คนส่วนมากจ้องมองแต่ความผิดของคนอื่น มากกว่ามองความผิดของตนเอง เรียกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งแทบจะไม่เคยตำหนิตนเองเลย ตำหนิว่าแต่คนอื่นทั้งวัน ดังคำที่ว่าความผิดของคนอื่นเห็นได้ง่าย ส่วนความผิดของตนเห็นได้ยาก ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์ ทุกคนส่วนมากย่อมมีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้น แต่ไม่ต้องให้คนอื่นบอก หรือไม่ต้องบอกคนอื่น ควรฝึกมองให้เห็นด้วยตนเอง เห็นแล้วตนเองเป็นเช่นไร ไม่ดีก็แก้ไขให้ดี ดังคำที่ว่า มองตนเองให้ออก บอกตนเองให้ได้ ใช้ตนเองให้เป็น เห็นตนเองให้ชัด เจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ